สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ วันนี้คนรักเกษตร พาเพื่อนๆมาพบกับต้นพุดศุภโชคนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ก็เป็นไม้ที่ให้ดอกทั้งปีนะครับ ถ้าเราปลูกให้อยู่ในที่แดดจัดหรือว่าแดดเต็มวันนะครับ ก็จะพบว่าเขาจะมีดอกดกและก็มีดอกบานทุกวันเลยนะครับ ดอกเขาจะดก ช่อหนึ่งก็จะมีประมาณ สี่ถึงห้า ดอก ดอกเป็นสีขาวห้าแฉก นี่ครับ ก็เป็นไม้ทรงพุ่มขนาดเล็กนะครับ โตได้เต็มที่ประมาณ สาม เมตร เป็นไม้ที่ทรงพุ่มแตกกอแตกกิ่ง แตกยอดได้ดีนะครับ ใบจะเป็นสีเขียวเข้มใบเงามัน นี่ครับ ลักษณะลำต้นจะเป็นทรงพุ่มสวยนะครับ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ทรงพุ่มกลมใหญ่ แล้วก็มีกิ่งก้านสาขาเยอะมาก ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็เป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศศรีลังกานะครับ ไม่ใช่เป็นไม้ประจำท้องถิ่นบ้านเรา เป็นไม้ที่มีต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศศรีลังกา และก็นำมาปลูกในบ้านเราช้านานแล้วนะครับ สำหรับไม้ต้นนี้ ก็เป็นไม้ที่ปลูกกันเยอะนะครับ เนื่องจากว่าต้นพุดศุภโชคต้นนี้นะครับ ชื่อคำว่าพุทธเนี่ยก็ให้ความหมายว่าความแข็งแรงความอุดมสมบูรณ์นะครับ การเติบโตที่ดี ก็เนี่ยครับเป็นไม้ที่ให้ความหมายดี ก็การที่เราจะปลูกให้ต้นไม้ต้นนี้มีดอกดก มีทรงพุ่มสวยนะครับ ก็ควรใช้ดินหมักใบไม้ ดินร่วนหรือหน้าดินโดยทั่วไปนะครับ ก็ขูดเอาหน้าดินนะครับ มาผสมกับกาบมะพร้าวสับ และก็ปุ๋ยคอกนะครับ ก็วัสดุแค่สามส่วนนะครับ เป็นหน้าดินหรือว่าดินใบไม้โดยทั่วไปแล้วก็บวกกับกาบมะพร้าวสับ และก็ปุ๋ยคอกแค่นี้ก็จะได้เป็นดินที่จะนำมาปลูกต้นศุภโชคต้นนี้ให้มีพุ่มสวย และก็ให้มีดอกดกนะครับ ดอกเขาจะดกมากนะครับ ซึ่งช่อหนึ่งจะมีถึงบางช่อเนี่ยมีถึงสิบดอกเลยนะครับ ก็จะทยอยบานเรื่อยๆนะครับ มีดอกบานให้เราชมกันทุกวันนะครับ ก็เป็นไม้ดอกอีกตัวนะครับ ที่ทรงพุ่มสวยและก็มีดอกดก สำหรับการขยายพันธุ์ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็นิยมขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดและก็การปักชำกิ่งนะครับ ก็เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับ เพียงแค่ให้อยู่ในที่ เจอแสงแดด ทั้งวันนะครับ หรือว่าแสงแดดเต็มวัน ก็จะได้ทรงพุ่มที่ใหญ่สวยและก็มีดอกดก แค่นี้เองนะครับ ก็จะทำให้ดอกเขาดกทั้งปี ก็เป็นไม้ที่ เลี้ยงง่ายอีกตัวนะครับ น้ำก็ รดวันละครั้งก็เพียงพอนะครับ เป็นไม้ที่เนี่ยครับ กิ่งก้านสาขาแตกเยอะมาก ดอกก็เยอะ เนี่ยครับ ดอกเขาเป็นห้าแฉกแล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับสำหรับต้นพุดศุภโชคนะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับก็ราคาไม่แพงนะครับ ซื้อหากันได้นะครับ ต้นหนึ่งราคาก็ไม่ถึงร้อยนะครับสำหรับต้นเล็กๆ ต้นซื้อมาเลี้ยงเนี่ยครับ อย่างต้นนี้ผมซื้อมาก็ ไม่กี่บาทเองนะครับ ซื้อมาปลูกมาเปลี่ยนกระถางก็ได้ทรงพุ่มใหญ่ที่สวยนะครับ ในเวลาแค่ไม่ถึงปีนะครับ เป็นไม้ที่เนี่ยครับ โตไวแล้วก็ให้ดอกเยอะมากนะครับ เนี่ยครับ ดอกเขาจะออกทุกวันนะครับ ออกเยอะประมาณนี้เลย ก็เป็นไม้ที่น่าสนใจน่าเลี้ยงอีกตัวนะครับสำหรับไม้ดอก ต้นพุดศุภโชคต้นนี้ ก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆลองหามาปลูกกันนะครับสำหรับต้นไม้ต้นนี้ใครที่ยังไม่มี เนี่ยครับใครที่ จะหัดปลูกต้นไม้หัดเลี้ยงต้นไม้หรือว่าจะปลูกประดับบ้านนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกต้นนะครับสำหรับต้นศุภโชค ลองหามาปลูกกันได้นะครับ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายแล้วก็ มีดอกดกมีดอกตลอดเลยนะครับ คุ้มค่ามากนะครับสำหรับการปลูกต้นศุภโชคต้นนี้ นี่ครับใบเขาจะมันเขียวเข้มสวยมากนะครับ ใบสีเขียวเข้มสวยพุ่มสวยนะครับ ดอก ดกดอกแน่นกิ่งเยอะ เนี่ยครับทรงพุ่มสวยมากนะครับสำหรับต้นศุภโชคต้นนี้